สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเล่นที่อัมสเตอร์ดัมอารีนาต้อนรับการมาเยือนแชมป์เก่าครับเรอัลมาดริดนะครับ อาแจ็กซ์เข้ามาในฐานะ รองแชมป์กลุ่มนะครับจากกลุ่ม E ส่วน เรอัลมาดริดนะครับ แชมป์กลุ่ม G นะครับ ก็ทั้งคู่ก็จับฉลากมาเจอกันนะครับ ดูว่านัดแรกจะเป็นอย่างไรครับ แต่ว่าหลุดมาทีมเดียวครับทีมจากฮอลแลนด์ครับก็คืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงของ เจ้าถิ่นกันก่อนนะครับ ผู้รักษาประตูเป็น ทาเกลียฟิโก้แผงหลังก็จะมีเฮอร์ชิเวอร์เดริส ซิงกาเวน เวลแมนตรงกลางใช้ดันนี่บิน โซนซีเอส จอห์นเซนเซอร์นี่และหน้าเป้าเป็นแคสยันฮุนเตลาส่วน หรือผลิตนะครับที่ประกูตัวผู้รักษาประตูแผงหลังนาโชเซโอรามอสมาเซโลดานี่คาบาคาวตรงกลางใช้โทนี่โครสลูก้าโมดริชอิสโกและตัวรุกก็จะเป็นมาโคอาเซซิโอแกเร็กเบลและ คาริมเบนเซม่านะครับ คู่นี้ เจอกันครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเกมนั้นเนี่ย เรอัลมาดริดบุกมาชนะที่นี่นะครับ สามศูนย์ ดูว่าเกมนี้อาจจะจะทำได้ดีแค่ไหนครับเมื่อผู้มาเยือนเป็น แชมป์เก่า สิบสาม สมัยนะครับ อย่างเรอัลมาดริด บอลลูกนี้ซีเยสตวัดขึ้นไปติดครับ แล้วเคลียร์ออกมาอาเซซิโอวางมีพื้นที่ให้ที่เบนเซม่าดวลความเร็วเบนเซม่าไปแล้วเบนเซม่า เป็นทางด้านเวนซิเวอร์ที่มาดักไว้ได้ก่อนครับโอ้ แล้วบอลโดนเบนเซม่า ออกครับโอ้โหกลายลูกตั้งเตะจากประตูของอาแจ็กซ์ เทนนิครอส คาบาคาว โมดิส ขวามาที่แกเร็กเบล ไหลต่ออื้อหือนี้ก็ ไปไม่ได้ จอห์นเซน จอห์นเซนอ้าวโดนดักก่อนแล้วบอลอยู่ที่กูตัว ฮุนเตล่าไม่ผ่านนาโช อาเซซิโอเดี๋ยวไม่ได้จะสวนบอลที่เบนเซม่าเบนเซม่าไหลให้ที่แกเรเบลจับยาวไปแล้วครับ โดนดักออกมา บอลของ Real Madrid ครับ โมดิสให้มาโทนี่ครอส เบนเซม่าโมดิสออกมาที่อาเซซิโอลงลงโอ้โหหลุดกรอบครับโอ้โหไม่เข้าได้ไงครับ โอ้โห อาเซนซิโอ โอกาสทองที่ Real Madrid จะขึ้นนำครับ โอ้โหมีเวลาได้เลือกเลยครับ โอ้โห โอกาสทองหลุดลอยครับอาเซซิโอ โอ้เซ็งสุดๆเลยครับเมื่อสักครู่นี้ มาใหม่อ่ะครับว่าของ Real Madrid มาอีกครั้งเบลยกมาไม่ถึง อย่างได้โมดิสให้ อิสโกอิสโกไหลมาโมดิส อาได้ฟรีคิกครับเล่นเร็วอิสโกมาไม่รู้กันครับอาเซซิโอ อ่าเหมือนเพื่อนของอาเจก็รู้ทันด้วย รามอสขึ้นจะไปที่กุตัว กุตัวโยนยาวขึ้นมา มองดักได้เบนเซม่าเบนเซม่าไหลมาที่แกเล็กเปลโอ้โห เฉียบขาดมากครับหนึ่งศูนย์ครับ Real Madrid ขึ้นนำครับ โอ้โหเอาจนได้ครับ บอลยาวแล้วครับ เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งครับโอ้โหแต่แกเด็กเปลยิงลูกนี้ เฉียบขาดเหลือเกินครับ นี่ครับบอลยาวจากทิโบกุกตัว เบนเซม่าหมกดักได้ แล้วแปะกลับมาให้กับทางด้าน แกเด็กเบล หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ Real Madrid ขึ้นนำครับ โอ้แล้วเป็นอเวโกซะด้วยครับ โซ่ให้ มาที่ฮุนเตล่า อ้าวโดนดักอิสโกแต่ยังได้ครับโซ่ อันนี้บริน ซีเอสวางมาแล้วอืม บอลลึกออกข้างครับลูกเตะมุมของทางอาแจ็คครับ ซีเอสจะเป็นคนเปิด ซีเอสเปิดมาเสาสองได้โคกโดยฮุนเตลาครับโอ้โห ข้ามคาน อิสโก้ โครสให้มาที่อาเซนซิโอ ไหลต่อที่เบนเซม่าเบนเซม่าหนีได้อาจยังได้ให้อาเซนซิโอบอลโครสคืนกลับหลังโอ้โห บอลหลุดกรอบออกไปครับลูกยิงของทางด้านอิสโก้นะครับ ว่าเบนเซม่า ล้อ ให้ครับ จบที่อิสโก้ครับ ดานิบรินครับออกไปที่ ฟาเฟเนีย จอห์นเซน โซให้ สิงกาเวนไหลมาที่จอห์นเซนจอห์นเซนติดเซโอลามอส ลูกทุ่มของทางอาแจ็กซ์ครับ โซ ไม่ผ่านคาบาคาวอาครับ เดี๋ยวไม่ได้จะได้ส่วนโอ้โหเบลให้มีพื้นที่มีพื้นที่ด้วยเบนเซม่าเบนเซม่าจับ ยังได้อยู่เบนเซม่าเบนเซม่าไป ยังมี <laughs> แต่ว่าไปไม่ได้แล้วโดนดักเบลฟาวแล้วครับ ฟาวก่อนแล้ว โซ ขยับไปแล้วนะครับแต่เบลเข้าช้าไปหน่อย ฟรีคิกของอาแจ็กซ์ครับ โมดิส เรเบล เบล มีดานิบินตามมาครับเบลให้มาที่โมดิส เบล ไปไม่ผ่านครับแล้วเป็น อาแจ็กซ์อ้าวสวนไม่ได้โมดิสให้มาเบลวางมาแล้วฟาดลูกนี้โอ้โหเกือบจะ สองศูนย์ มาทางด้าน ทาเกรียฟิโก้สาประตูเนี่ย ยืนขาตายไปแล้วนะครับ เบลเปิดมาเบนเซม่าโอ้โห วอลเล่ลูกนี้ครับเบนเซม่าแต่ว่า โดนแป๊กไปหน่อยนะครับดูจากลักษณะการยิงครับโดนไม่เต็มเท้าเท่าไหร่บลิน ให้มาโซ รายันฮุนเตล่าอ้าวไปไม่ได้ครับ แล้ว อาซิโอวางลึกครับ อายาฟิโก้วางมา ทดนาทีเดียวครับ น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายโซไปไม่ได้ครับ แนวรับของมาดริดยังช่วยกันไว้ได้ดีครับแล้วจบครึ่งแรกครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับตามหลังเรอัลมาดริดอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ชมครึ่งหลังกันต่อครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกับเรอัล มาดริดนะครับ โมดริช ให้มาเบลเบนเซม่าแล้วจิ้มต่อมาแกเรเบลหักข้อมา ได้ทุ่มครับเรอัล มาดริด คาบาคาวจะเป็นคนทุ่มคาบาคาวทุ่มมาโมดริชให้ไม่ถึงเบล แต่ว่าเรอัล มาดริดก็ยังได้ครองบอลต่อครับโทนี่โครสให้คาบาคาวแกเรเบล เบลไหลที่โมดริช โอ้โหโมดริชวางโอ้โหลึก แรงเหลือเกินครับมาแต่เบลก็ยกนิ้วให้ครับ โซ โซดูว่า ให้มาที่ เดลิส เฟชิเวอร์ให้ที่โซ ซิงกาเวนให้ที่จอห์นเซน ซีเอส ซีเอส ไม่ผ่านโมดิชอ่าครับเป็นบอลของทางเรอัล มาดริดอาเซซิโออาเซโอโดนจิ้มโดยทาง เวลแมน อาแจ็กซ์เองก็ต้องการประตูตีเสมอครับตอนนี้ เดวิดเนเรสตัวสำรองลงมานะครับ ไม่ผ่านอิสโก โอ้โหมีเสียงโห่ครับ แต่ว่าไม่สนครับเล่นต่อ จอห์นเซน โซให้ซีเอส จอห์นเซน จอห์นเซนโครสมาครับไม่ฟาวเข้าที่บอลครับ โครสให้มาที่แกเรเบล เบล แล้วไหลให้กับทางเบนเซม่า เบนเซม่าหนีได้เบนเซม่าไหลต่อโมดิสโมดิสดูว่าโมดิสคืนที่อิสโก้ซัดไกลครับบอลฉลับ อาซิโอ ยังไม่ออกครับไหลมาอิสโก้ซัดอีกทีครับโอ้โห ไม่เข้ากรอบครับ เหมือนอิสโก้พยายามจะ ยิงไกลนะครับสองครั้งเลย คราวนี้ ได้ยิงแต่ไม่เข้ากรอบครับ ดูซานทาดิตครับลงไปแทน จอห์นเซน เวลแมนให้มา เดวิดเนเรส เนเรสให้โซ ออกขวาครับ เวลแมนไหลมามาโชถึง เวลแมนมงมาแถวสองเป็นโซโซติดโทนี่โครสอาครับเป็น Real Madrid จะสวนเบนเซม่า สามต่อสองให้อาเซซิโอไหลซ้ายมาเซโลจิ้มมาอาเซซิโอตีโอ้เสียจังหวะ แล้วก็เสียบอลไปแล้วครับไปบอลของทางอาแจ็กซ์เวลมัน เวลมันให้ที่ ซี เอส เวลมันไหลมาไม่ได้แล้วครับไปบอลของเรอัลมาดริด มาเซโล ไหลนี่ลึกครับ เวลมันคืนกลับไปที่ทาง ทาเรฟิโก วางขึ้นหน้ามา บอลของอาแจ็กซ์ดังได้ครับโซให้ที่ ซี เอส เนเรสเนเรสไหลมา บอล คือ ซี เอส มาหลง หน้ากับบอลไม่ไปด้วยกันครับ หันหลังให้กับบอลครับเมื่อสักครู่นี้ แต่อาแจ็กซ์ยังมาฮุนตราให้ตรงนี้ไม่ผ่านนาโช อิสโก เลี้ยงไปให้มาเซโลมาเซโลไปเองมาเซโลเสียหลักแต่ยังได้ครับเรอัลมาดริดอาเซโอให้เบนเซม่าปั่นออกซ้ายมาเซโลเก็บมาอาเซโอไหลฉลับนิดนึงเบนเซม่าเบนเซม่าสุดท้ายก็ไม่ได้จบครับ มาเข้าสู่ช่วงเหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับ เรอัลมาดริดนำอยู่ หนึ่งศูนย์ อาเซซิโอวางยาวมาลึกไปถึงทางด้านทาเกียฟิโก้ นำลูกเดียวยังมี โอกาสที่จะตีเสมอได้อยู่ครับทางด้านอาจจะแต่ต้องไม่โดนลูกสองนะครับ นัดหน้าเหนื่อยเนี่ยเบลให้เบนเซม่า โดนจิ้มสโค โซครับให้ วางมาอีกทีมาเซโลดักได้ รามอส โมดิช เบนเซม่าไหลซ้ายที่อาเซนซิโอ ตามเล่นอาเซโอไหลมาอิสโกบอลฉลับครับ ซี เอส ทันหรือเปล่าโซไม่ทันครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ แพ้เรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็คอยดูกันครับของจริงคืนวันพุธที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ เวลาตีสาม ก็ติดตามได้นะครับทางช่องทางเว็บไซต์ Go นะครับ เป็นเว็บไซต์ครับ เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็ดูว่าเรอัลมาดริด จะ ทำได้ดี แค่ไหนหรือว่าจะเป็นอาแจ็กซ์ครับที่ จะมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับเราก็ คอยชมกันครับเวลาตีสามนะครับ วันพุธที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่ารายชื่อบางครั้งนี่ โดยฝั่งอาแจ็กซ์นี่ยอมรับเลยว่าไม่คุ้น <laughs> นะฮะ โอเค ผมต้องลา ทุกท่านไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ